สวัสดีครับ ต้อม ชาแนลนะครับ วันนี้เสนอผัดดอกหอมนะครับ ใส่ปลาหมึกนี่ครับ เตรียมเครื่องครับ กระเทียมสับ พริกแดง กระเทียมเจียวปลาหมึก ครับ นี่ผักครับ ดอกหอมล้างสะอาดเรียบร้อยทุกอย่าง หอมใหญ่ ต้นหอม ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ต้นหอมหอมใหญ่ แล้วแต่ชอบ นี่ครับทำแล้วครับ ใส่น้ำมันหน่อยนึงกระเทียมที่สับใส่ลงไป ตามด้วยหอมใหญ่ ผัดให้สุกพอประมาณนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ หอมใหญ่ผมชอบเป็นส่วนตัวตามสูตรนะครับ อันนี้สูตรผม พอหอมกับกระเทียมเริ่มหอมสุกแล้วเหลืองแล้วก็ตามด้วยปลาหมึก ครับผัดสักครู่หนึ่งให้สุกเข้าที่ ครับ หอม นะครับน่ากินไหมครับเนี่ยปลาหมึก จะเด้งแล้วครับใหญ่แล้วครับ ครับตามด้วยใส่ผักลงไป ชอบผักเยอะครับ ดอกหอมมันอร่อย มันจะหวานกรอบ ใครทานเป็นบ้างไหมเอ่ย ใครทานไม่เป็นลองทานดูนะครับ ครับตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาล ครับ ซอสฝาเขียว กะเอาพอประมาณนะครับ ตามจำนวนผัก แล้วก็ปลาหมึกที่เราใส่ลงไป เครื่องปรุงก็กะเอา ถ้ารสชาติอ่อนไปก็เติมได้ แต่อย่าใส่มากเกินเพราะว่าถ้ามันเค็มแล้วก็จะปรุงยากแล้ว จะแก้ยาก ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ น้ำตาลทรายหน่อยนึง เพราะผักมันมีความหวานแล้วก็ หอมใหญ่ก็มีความหวานอยู่แล้ว ในตัวของมัน นะครับแล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยนึง นะครับ ใครไม่เคยทานลองทำทานได้นะครับผัดดอกหอม หน้านี้ก็ถูกด้วยนะครับ ผักหลายชนิดถูกครับหน้าเข้าหน้าร้อนนี่ กินตามฤดูกาลนะครับจะดีแพงๆไม่ต้องไปกินมัน ถูกไหมครับ <laughs> แต่ถ้าอยากมากถ้ามันแพงก็ต้องซื้อใช่ไหมครับ ผัดไปแล้วก็ชิมหน่อยนึง โอเคแล้วก็ถ้าขาดอะไรก็เติมได้ เพราะว่าครั้งแรกเราไม่ได้เติมเยอะเกินไงครับก็จะแก้ได้ง่าย ถ้าใส่เครื่องปรุง เยอะแล้วมันจะแก้ยากครับถ้าเกิดมันเค็มอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยตามด้วย หอมซอย ไม่ใช่หอมซอยหอมหั่นครับ แล้วก็พริกจินดาครับพริกแดง หั่นเฉลียงใส่ลงไปเพิ่มความเผ็ดนิดนึงแล้วก็สีสัน ของอาหารนะครับ น่ากินเลยครับ หิวแล้วหิวแล้วจะดูว่าเยอะนะครับเพราะว่าชอบกินผัก ข้าวจะน้อยหน่อย เดี๋ยวรอสักครู่ก็เอาขึ้นนะครับผัดผัดผัดแล้วก็ขึ้นแป๊บเดียวครับ หิวกันหรือยัง หิวแล้วเอาจานมาได้เลยครับ <laughs> ท่านใดหิวมาเลย มาที่บ้านเลยครับ ทำให้เลย บอกล่วงหน้านะ <laughs> ครับ รอสักครู่หนึ่ง ใกล้แล้วใกล้แล้ว รอให้ผักมันสลดอีกหน่อยนึง เสร็จแล้วครับตักใส่จานได้เลย ข้าวก็สุกแล้ว น่ะสีสันมันสวย เติมพริกไปแล้วมีความเผ็ดหน่อยนึง ไม่ชอบอะไรที่มันจืดมากครับแม้กระทั่งแกงจืดผมก็ไม่จืดมากนี่ครับสวยงาม